กินอะไรจ๊ะ โชว์เลย
กินตำบักหุ่ง
ลูกก็เล่นของเล่นอยู่ข้างหลัง
กินตำบักหุ่งกับข้าว
มาหน้าก็เล่นของเล่นเพิ่น คุณรองเท้าเพิ่น ส้นจ้องส้นสูงมันอยู่ทาง
แต่แม่นเห็ดหยังเนาะ
เนาะ
นี่น่ะ
แม่บอกเขาใหญ่เอ มันนี่ไหม พอไหม สาวมนเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินแนวแก้ส่วงว่าซั่น เพิ่นก็ห้าวหมากกระถินครับ เพิ่น
กะปูคือบ่ไปหา
ของเจ้าผู้พาผู้ข่อยไป ลูกก็ว่างแล้ว อยู่ที่แม่ของมันที่พาไปเนาะ มันเป็นผู้ใด
รถบักเดช
อ๋อ เห็นบ่ฮุ่งใหญ่โพดบ่ คือจั่งใด คือพอดี
ใหญ่อีหลีหั่นแหละ
ใส่มีดคมเดียวฝาน อันสองคมก็งามแล้ว โอ้ย ข้อยเห็นตำบักหุ่งแบบนี้ ข้อยคิดพ้ออันกุ้งสดตัวใหญ่ ว่าสิไปซื้อ ลุงน้อยก็อยากกินเหมือนกัน ถืกหวยมื้อแลงเนี่ย ลุงน้อยเนาะ โอ้ แม่นเลขหวยออกไปแล้วติ <laughs> เลขลาว
ซื้ออัน 41
มันออกหยังเลย 441
441
อ๋อ 441 เอากระถืกกัน
เลขลาวมื้อแลง 41
อ๋อ
441 แล้วก็ 44
อ๋อ
อยากซื้อก็ซื้อ บอกเราเด้
โอ้ บอกหวยพี่น้องว่าซั่นซะ
เออ มันเผ็ด
กินบ่ได้ มันเผ็ดลูก โอ้ เพิ่นเจ็บ โอ้ย พี่น้องเพิ่นเก่ง โอ้ มัดให้ มัดให้ ให้มัดให้ พี่น้องเก็บของเจ้าของพี่น้องเล่นแล้ว อุ้ย กล้องเห็นบ่ว่าข้อยก็ลืมสังเกต
เออ รู้จักเก็บไว้ก็ดีแล้ว
เพิ่นเล่นแล้วเพิ่นเก็บให้แม่มัดถุงให้พี่น้อง เบิ่งผู้ใดว่าลูกข่อยบ่ฮู้ เบิ่งเอาโลดพี่น้อง
เดี๋ยวนี้รู้จักเก็บของเล่น
อันนี้รู้จักเก็บบ่เด้ ยามอยากเล่นมันก็เล่น
เดี๋ยวแม่สิซื้อถุงใหญ่ๆ ให้
เออ ข้อยว่าข้อยเข้าใจเพิ่นนะ ถึงเพิ่นสิเว้าแบบบ่เป็นคำ ข้อยก็รู้ว่าลูกเขาต้องการอยากเฮ็ดหยัง เฮาเลี้ยงเขา เฮาเข้าใจ
มาม่าน่ะก็เอิ้นแม่
เออ มาม่าเลย เอาเข้าไว้เด้พี่น้อง ที่ขึ้นไปตั้งเฮียนนั่นน่ะ เบิ่งความฮู้พี่น้อง ถ้าข้อยบ่อยากแทนกล้องไปนะ เพราะว่ามันอยู่ในกะเดินเฮียน เออ เจ้าขึ้นไปไว้เด่นมัน ฮู้ให้หั่นน่ะ
ทำไมเธอได้สมบัติเยอะจัง
เอ้า ลุงเมี้ยนเองดิลุง
ถุงปุ๋ยหนึ่งบ่ล่ะ
เออ เมี้ยนเองเนี่ย ข้อยยัง
เอาคือบอกให้เพิ่นล่ะ โอ้ หลานกูเก่งแท้
เออ เจ้าขึ้นไปไว้เด้น่ะ
โอ้ เก่งเก่งเก่ง
แม่น เล่นเองแล้วก็เมี้ยนเอง โอ้โห ได้พี่น้องเอ้ย บ่นว่าตีย่องดอกน้องมะนาว
เผานี่ก็คือเดียว เผาไปเลย โอ้ ที่เหลือได้ทมกัน
สิได้ใส่หรือบ่เนาะนี่กูนี่เนาะ
<laughs>
สิบ่ได้โมฆะบ่เนาะ สิได้ใส่บ่เนาะนี่กู 400
มันเป็นไม้ มันก็เป็นถ่านเก่ามันนั่นแหล้ว มันก็เป็นเรา
เผามื้อแลงต่อบ่ล่ะ
เอาไม่ได้ น้องพี่เดินมาเผาเลย กูซื้อที่ผมเลย
ทุกคนเสื้อมาหายแช่เย็นไว้
เออ
หมูก็ตึงปูดได้
ต้องใส่ตู้เย็นไว้ เย็นเลย
สิ้นแห้งก็เบิดแล้วเนาะ
ลุงน้อยกิน ย่างมาบ่ได้ก็หยิบเทื่อตอน ย่างสองรอบก็สามตอน ถ้าเป็นคนกินง่ายลุงน้อยเนี่ย ว่าแต่น้องสาวเฮ็ดหยังก็ตาม พากินหยังกินได้หมด แต่ว่าบ่ดิบ แล้วดิบบ่ค่อยกินเด้ กับกบเขียดเนี่ยบ่กิน กินตำบักหุ่งต่อยลูกละ
โอ้ย ยังปัดยากแต่นะ เอาเกลือลงใส่กัน เอาอีกไหม โอ้ กินคือลุงเบิ้ลกินนี่ ให้ก็เอาน้ำเอื้อๆ เอื้อๆ เลยว่ะ
สั่นไปเลยสิ
โอ้ย ลุงเบิ้ลจะเห็นบัดเดียว
เออ จังหน่อยนอน
จังน้อยก็จิบเอา
เออ
เป็นยกมาสั่น
ข่อยบ่มีหลอด มีบ่หลอด
เอ้า ถามใหญ่มอนพุทธหลอด โอ้ย กินกันที่ใส่หลอดอีก
ถ้ากินแบบหยกนี่มันกินยาก มันเค็ดแข้ว
มันเค็ดแข้ว
ลุงหน่อยคือ
แล้วก็พวกมีหลอดอยู่นี่
ของแท้ให้ข่อยเลย
โอ้ นี่ ฉันมีให้เธอ จัดให้ จัดให้ ไม่รู้ของใครนะเนี่ย นี่
ล้างก่อน
เอา
โอ้ ของแท้เยี่ยมพี่น้องเอ้ย กินน้ำมันเยี่ยม มึงเล่าหัวเชื่อให้ข่อยเลย โอ้ย ขี้
โอ้ย เช็ดเนี่ย
เอา เอา เอา
เหลือง
เมื่อมีหลอดดูดด้วย
บริการเต็มที่ มีดูดหลอดด้วย
บรรยากาศก็จักจั่งใดบุพี่น้อง แล้วข้อยว่าสิเป็นยามฝนก็บ่แม่นเด้อ ยามหนาวบัดทีนี้
ก็อาบน้ำได้แล้วสองเทื่อแล้ว พอแล้ว เบิดโควต้าอาบน้ำแล้ว ซักผ้าแล้ว เราอาบน้ำแล้ว เรา
โอ้ย มีมันมาหมกเด้อ เอามันมาหมกใส่
ไปตลาดแลงนี่ซื้อมันมาหมก หมกกินหมดเลย
ใครสิไป
คอยดีแล้วสิไป
มันแก้ว
ซื้อมันมันแก้ว
คุณแม่ไปก็ได้
ไปยามใด
ไปจังเลยนี่นะ
ซื้อน้ำมาให้กินแหน่เด้อ
ซื้ออะไร
หม่องของหวานน่ะ ซื้อวุ้นน่ะ ถ้วยน้อยๆ ที่เฮาซื้อมาน่ะ สามถ้วย 10,000 น่ะ วุ้นมะพร้าวหั่น ที่นั่นฮ้านน้ำหวานนั่น ที่เฮาเฮ็ดเป็นถ้วย สามถ้วย 10,000 น่ะนะ เด้อ ข้อยอยากกินซื้อมา 20,000 หกถ้วย
ขี้เถ้าเบิ้ลขี้เถ้า โอ้ ขอบคุณครับ โอ้ย โคโลอยู่บ่ได้
<laughs>
ฮะ ไม่
10 สอบเท่าไหร่ 10 สอบเท่าไหร่เบิ้ล
เออ กับมื้ออื่นพุ้นแหละ มื้อนี้ท่านหายท่านขายเนี่ย ท่านเปียกหน้าเขา
แซ่บบ่ บอกกับพี่น้องเอฟซีข่อยนำแน่
แซ่บอยู่
ซี้นก็มี ซี้นปิ้งก็มี ส้มปิ้งก็มี แล้วแต่เพิ่นอยากกินตำบักหุ่งอยู่ อยากกินโดดๆ กับผักเลย ให้กินเล่นหลังไมค์บัดทีนี้ ข่อยเด้พี่น้องเป็นคนฝานให้เพิ่นนะ
ตอนใหญ่
ตอนมันได้ใหญ่ อิ่มหรือยังล่ะบัดนี้
เผ็ดที่ตาย
เอา สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้อง
สวัสดีค่ะ